ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อัปเดตคิวงานลูกชายแห่งชาติ ไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ วันนี้น้องมีคิวงานร้องเพลงนะคะ แต่เป็นงานปิดนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ สามารถชมไลฟ์สดได้ทาง Facebook คุณแม่พี่ไรอัลกับน้องแพทริกนะคะ แม่อังกำลังไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้ค่ะ วันนี้นะปลาไม่ได้มาด้วยนะคะ ชมผ่านไลฟ์สดของแม่อังได้เลยนะคะ คุณแม่พี่ไรอัลกับน้องแพทริกกำลังไลฟ์อยู่นะคะ ต่อด้วยโพสต์จาก Facebook ไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ ขอให้เราพบกันด้วยรอยยิ้มเสมอ เพราะรอยยิ้มคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวดีๆ แฮชแท็กไรอัลกาจบัณฑิต แฮชแท็กไรอัลไมค์หมดหนี้ แฮชแท็กยุ้งข้าวเรคคอร์ด ก็ขอขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก Facebook คุณแม่พี่ไรอัลกับน้องแพทริกและ Facebook ไรอัลกาจบัณฑิตไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจค่ะ